โอเคครับ แล้วก็กลับมาอีกครั้งนะกับช่อง Orgustp นะครับ ก็หลังจากที่ผมทำบิวที่ใช้งบประมาณ 100 กว่า DY ไปนะครับ บิวชุดนี้นะ ก็มีคนทักมาถามผมว่า เขาไม่ได้มีงบถึง 200 DY เนี่ย ของงบต่ำกว่านี้ได้ไหม จะทำได้หรือเปล่าเนี่ยครับ ก็ขอบอกเลยว่า น่าจะพอทำได้ครับ แต่ damage อาจจะไม่ถึง 1 ล้าน damage เราตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 1 ล้านเนาะ ประมาณ 1 ล้านครับ ถ้าอันนี้มันแพงไปก็เดี๋ยวฝาก ดอนยานี่ไว้ก่อนแล้วกันนะครับ ถอดแล้วก็ เอาฝากไว้ก่อนเนาะ นี่นะ เดี๋ยวค่อยมาเอาคืน รอเล่นนะ รอเล่นนะครับ ไม่ได้โยนทิ้ง ABC นะครับ ผมเก็บไว้ในกล่องนี้นะครับ ก็ ถ้าใครสนใจก็เดี๋ยว เอา DY มาเทรดไปได้นะ คิดให้ราคาพิเศษ ครับ ก็เดี๋ยวผมจะลองทำบิวเหมือนเดิมเนาะ skill เหมือนเดิม ไอของพวกนี้ผมอาจจะใช้อยู่นะ ไอตัวที่ซื้อมาแพงๆก็เดี๋ยวเก็บไว้เซตเดียวกับ ชุดพวกนี้แล้วกัน อันนี้เดี๋ยวใช้เหมือนเดิมนะครับ ผมขออนุญาตเก็บใส่คลังไปก่อนนะ ครับก็เดี๋ยวผมมาลองที่ 30 DY นะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่า เราสามารถทำให้ bloodmage นี้ยังสามารถเล่นได้อยู่ไหม ไปรับชมกันได้เลยครับ สิ่งที่เราจะเน้นนะก็คือ level skill ครับ level น่าจะเป็น Comet นะครับ เป็นสาย Comet ก็จะไปที่สายน้ำแข็งนะ ที่เลเวล 5 นะครับ โอเค แล้วก็ ค่าที่เราต้องมีนะก็คือ critical นะครับ critical hit chance for spell นะครับ แล้วก็ mana ครับ คือการที่มีติด mana เนี่ยครับ จะทำให้ damage เราแรงขึ้น จากผล skill ของ Archmage นะครับ แล้วก็ skill ที่ทำ damage ก็จะเป็น gain damage นะครับ gain damage ทั้ง3ธาตุ gain แล้วก็ gain ครับ ผมอยากให้มีสัก2ธาตุนะ แล้วแต่ว่าเราจะได้เท่าไหร่นะฮะ แล้วก็ cast speed ผมจะไม่ fix ค่าไว้นะครับ เหมือนเดิมฮะ cast speed on full mana อันนี้จะใช้ได้เฉพาะสายที่ ใช้ mana เป็นเลือดนะครับ ซึ่งผมกำลังเล่นอยู่ในขณะนี้ครับ ผมจะเอาอันนี้แค่1ครับ โอ้เริ่มมาก็มี 10 DY นะ ไอ้เราจะได้ของราคาถูกไหมเอ่ย งั้นลองลดราคาครับ โอเค มีนะ แล้วก็ ไม่แย่ครับ Comet level 4 ลดสเปคมานิดนึง ผมเลือกเป็นชิ้นนี้แล้วกันครับ ที่ราคา 1 DY เนาะ ฟับ ใส่เลย กลับไป โลคลีเนาะ non sundering มานา ผมจะเน้นไปที่ critical ก่อนนะครับ ทั้ง mana และ life เพื่อจะได้ดัน cri ให้สูงเนี่ย แล้วก็ damage per life อะมีปะ โอ้ ถูกมากเลย damage per life ถ้าสมมติเป็น7แล้ว โอ้7ก็มีนะ ใช้คอร์ส7เลยเหรอ ใช้คอร์ส6ได้ไหม เป็นชิ้นนี้ก็ได้ครับ ก็คือเราจะเสียเลือดน้อยลงเนาะ ขายมา 26 วันแล้ว ผมเอาเป็นชิ้นนี้แล้วกันครับ ถูกไหม โอเค ต่อไปเป็นหมวกก็เป็น Tribal Mask จะเป็น Vertex นะฮะ แล้วก็จะมี Level All Skill 3 โอ้ 5 DY ถ้าสมมุติเป็น 2 แล้ว ไม่ถึง DY นะ ก็ประมาณ DY หนึ่ง Critical นะ Chain คือถ้าเป็น 2 แล้วก็ ปรับเป็นครี30 จะมีราคาไหมเอ่ย มีบ้าอะไรน่าสนใจบ้าง อาจจะเยอะไปฮะ 28 power charge เราไม่ได้ใช้นะครับ 2 รูจะได้ไหมเอ่ย สมมติถ้าเป็น2รูอ่ะ อุ้ย มีด้วย โอเค ผมเอาเป็นชิ้นนี้แล้วกันนะครับ ก็เป็น2รูแล้วมีติด Chaos แล้วก็ ทำให้ติดสถานะง่ายขึ้นนะครับ กับ Level Skill บวก2ฮะ 1 DY ครับ โอเค ซื้อแล้วเนาะ ชิ้นต่อไปน่าจะเป็นสร้อยนะครับ สมมุติถ้าเป็นสร้อยบวก3นะ โอ้อยู่ที่4 DY เลยเหรอ แล้วถ้า2อ่ะ อุ้ย 1 EX โอเค ก็เดี๋ยวขออนุญาตนะ ผมขอแลก DY เป็น EX ไว้สัก1กองนะครับ ปึ๊บ โอเค 3 ชิ้น โอเค อันนี้เป็น EX สัก1กองนะ เดี๋ยวผมจะไปดู 2 แล้วก็ที่ผมจะเน้นก็คือ critical damage hit chain นะครับ chain critical damage bonus นะ แล้วก็ cast speed ผมจะเอาแบบนับค่าผลรวม resistance นะครับ ไม่รู้จะมีไหม อันนี้มีอีกอันหนึ่งครับ spell damage แล้วก็ energy shield มานาก็ได้ครับ maximum mana แล้วก็ life ไม่รู้จะมีหรือเปล่านะ แล้วก็ Energy Shield Local นะ แล้วก็ผมจะปรับให้ค่านี้เป็นมีสัก3ใน5ก็ไม่แย่ โอ้ ไม่มีฮะ2แล้ว ไม่มีเลยเหรอ 1 เอ๊ะ หรือว่ามีอะไรผิดพลาดนะ เอา resistance ไว้ก่อน เอา3ค่าครับ อุ้ย มีเยอะเลย 4 เป็น4นะครับ 4 ค่า ยังมีเยอะอยู่นะ แล้วก็ผมจะเพิ่ม คีย์ damage 25 25 cast speed 20 นะ spell 20 ครับ 180 50 แล้ว ยังมีอยู่แต่เป็นหลัก5 DY แฮะ งั้นเป็น 80 50 ครับ ทีนี้แหละแล้วว่าเราจะเอาเป็นอันไหนดี โอเคครับ ผมเลือกเป็นชิ้นนี้นะ ก็ได้ใช้น่าจะทุกค่านะครับ มีคริด้วยแล้วมีต้านทานด้วยครับ อยู่ที่ 170 EX นะ ปึ๊บ โอเค let's go ต่อไปเป็นถุงมือนะ ผมก๊อปคำสั่งมาก่อนนะ แล้วก็อยากได้คริ สมมติคริ 50 เนี่ยมันจะมีไหม ถูกๆ อ๋อ ไม่มีนะ 48 มี 48 30 ผมเลือกเป็นชิ้นนี้แล้วกันนะครับ มีเจาะต้านธาตุไฟด้วยนะ แล้วก็คริ 48 กับอิน 30 ครับ 50 EX ปรับเข้าให้ โอเค ต่อไปเป็นเสื้อนะครับ เมื่อ body armor ครับ ผมจะตั้งโดยที่เป็นของสายอินเนี่ย ผมทำให้สเต็งกับเด็กเป็น0นะครับ แล้วก็ปรับเป็น2นะฮะ 30 30 30 อ๋อ แล้วก็ต้องมีสปิริตครับ Energy Shield โอเค ก๊อปมาครับ 80% อยากได้ Energy Shield ธรรมดาด้วย อีกสัก 80ไหม อุ้ย แค่นี้ก็5 DY แล้วเหรอเนี่ย ผมลองปรับค่าไปเรื่อยๆนะครับ ผมเลือกเป็นตัวนี้แล้วกันนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดัน Energy Shield ขึ้นเนาะ ได้อยู่ ผมว่าได้อยู่ตัวนี้ Spirit น้อยลงหน่อย แต่ธาตุมี2ธาตุ มีอินไปเพิ่มมานาเนาะ ครับ ผมเลือกเป็นตัวนี้ครับ 3 DY โอเค คือเสื้อนี้อาจจะต้องเจาะรูนิดนึงนะ โอเค600กว่าละ มีอีกวิธีนะครับ คือเราจะใช้ของชิ้นนี้ครับแพงปะอุ้ยแพงครับ เก็บไปก่อน <laughs> ก็ประมาณนี้ครับ ได้เสื้อมาละปึ๊บ ต่อไปรองเท้านะครับ รองเท้าเรา search เหมือนเดิมเนาะ move speed 35อยากวิ่งเร็วๆเนี่ยแล้วก็ กันธาตุครับ resistant Mortal resistant เป็นค่ารวมได้ไหมเอ่ย 70ได้ ถือว่าไม่แพงนะ งั้น สิ่งที่ผมอยากได้ก็คือ มานาครับ แล้วก็เลือด ดูสิจะแพงไหมเอ่ย 50 EX ก็ ผมจะเอาเป็นที่ Exalt แล้วก็ไม่เกิน200ก่อนนะครับ มีไหมเอ่ย มีอยู่อะ ชิ้นนี้ปะ100 EX 100 EX เรามีไหมครับ มีอยู่ เป็นชิ้นนี้แล้วกันครับ 100 EX โอเค ขออนุญาตเจาะรูเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เพิ่ม quality quality แล้วก็ 25 EX โอเค งั้น ผมจะทำการแลก 1 DY นะครับ move speed เนี่ย ใส่ไปเลย Heavy Belt ครับ Headhunter Heavy Belt Headhunter นะ โดยที่จะ search มาติด corrupt นะครับ เปลี่ยน ผมต้องการต้านไฟครับ Resistance ต้องเป็น Enchant นะ เพราะว่าเกิดจากการ corrupt นะ ไฟก็23ด้วย โอเค อันนี้เป็น อันนี้ดีกว่า 1 DY เนาะ ไปเลย ปึ๊บ 2 สล็อตเช็คครับ โอเค ไฟ Resistance นะ เรียบร้อยฮะ ต่อไปก็จะเป็นแหวนนะครับ เป็น Goring ไม่ใช่สิ Gamble Gamble เราเอามาก่อนนะครับ เอาข้อมูลมา Rarity เรายังอย่าไปเพิ่งไปสนใจมันนะครับ Resistance Total Resistance นะครับ ความหมายของ Sudo คือผลรวมของค่าเท่านี้นะครับ เป็น 60 นะ ผมว่าสัก1 DY นะ เดี๋ยวถ้าให้มันเกาะกลุ่มกันหน่อย 55โอ้ดูดีครับอันนี้ ผมเลือกเป็นชิ้นนี้แล้วกันครับ 55นะโอเค เหลืออีกวงหนึ่งนะครับ ก็ สปิริต16นะ แล้วก็ Rarity เรามีเท่าไหร่แล้วเนี่ย 32 18 ได้นะ โอเค ก็ Resistance 60 เนี่ย คือตอนนี้ผมต้องการค่าไฟกับสายฟ้าค่อนข้างเยอะครับ โอเค งั้นผมขอแยกเป็นไฟกับสายฟ้าเนี่ย Lightning โอเค 25 นะครับ ไฟ 33 มัน 25 มีไหมเอ่ย โอ้ย 20 ดีวายเลยเหรอ อ๋อ ไม่มีแบ็คไรท์ ไม่มี Rarity ด้วย Rarity เป็น0นะ ขั้นต่ำ โอเค ผมเลือกเป็นตัวนี้แล้วกันครับ ตัวนี้น่าจะดูดีระดับหนึ่ง อ่ะ 1 DY ไปครับ เป็นตัวนี้นะ ปึ๊บ โอเค 1 DY โอ้ย เหลือ 20 แล้ว โอเค ผมจะซื้อรูนมาใส่นะ แล้วก็เป็น EX เนาะ EX ที่มีตรงนี้ โดยที่รูนจะเป็นไฟหนึ่งนะ เมื่อกี้นะ ไฟ โค EX นะ ไม่ได้ สองเลยไป ไรนิ่ง สองแล้ว ไป ใส่ครับ หนึ่ง สองครับ แล้วก็สามครับ แล้วก็จะมีรูน spell damage เนี่ย มีรูน spell damage spell damage อยู่ตรงนี้ป่ะ อ๋อ เลเวลหนึ่ง เอาสกิล 100 ปึ๊บ หนึ่ง ไป ก็จะมี core efficiency นะ ไม่แพงครับ ไม่เอา <laughs> แพงครับ ไปจากไหนเราไม่เป็นเพิ่มมาได้ มาคือ 35 นะ เขียวนะ เขียว อะไร 25 ใส่เลย ดูดี ประหยัด แคสออนเหมือนเดิมครับ คือผมก็ยังอยากได้ 23 นะ แล้วก็เป็น 5 รูนะ อยู่ไหนว่า เป็น 5 รู แล้วเท่าไหร่เนี่ย <laughs> พอไหม พออยู่ พออยู่ 19 19 แบบ quality นะ โอเค 2 EX ประหยัดประหยัดไปก่อน เติมเน้นแล้วก็ โอเค ใส่เข้าไป currency แบก โอเค ได้มาแล้วครับ ก็ ใส่ไป วับ แวบ แวบ พอดี ได้ละ แล้วก็เดี๋ยวทีนี้ผมเอา skill เก่าๆมาใส่เนาะ เดี๋ยวขอจัดเรียงก่อน ก็เดี๋ยวเพิ่มความแรงให้โคเมตหน่อยนะครับ เอาไปอีกหนึ่งเวล 360,000เลย โอเค ต่อไปผมจะไปซื้อ sapphire นะครับ sapphire คือหินจีเวลเนี่ย อุ้ย ของถูกเนี่ย -8ประมาณ1 DY โชคดี 100 โอเค เราแลก ประมาณ1 DY เขารับแล้วก็ มันไม่ดีมากครับ แต่ไม่มีผลกับเรา ไป แบตเตอรี่ เรเดียน อันนี้คือ from nothing นะครับ from nothing นี่ ไดมอนด์ตัวนี้ ปึ๊บ อยู่ที่1 DY ครับ เอาหมด ร้านอื่นก็ได้ 1 DY โอเค โอ้ sapphire ก็คือ critical damage นะฮะแล้วก็ spell damage แล้วก็ trigger ผมอยากให้มี โอ้ถูกมากเลย โอเคครับ ก็เสร็จเรียบร้อยนะ ตอนนี้ กับ damage ประมาณ 600,000 นะ ประมาณ 600,000 นะครับ ด้วยงบประมาณ เรียกว่า 15 DY พอดิบพอดีแบบ 15 DY บางอย่างอาจจะได้ของถูกมาเนาะ ตีว่าสัก 15 20 DY แล้วกัน โอเค skill หลักๆก็มีประมาณนี้ครับ โอเค ผมแถมอันนี้ให้อีก1 skill ครับ โอเคครับ ก็เดี๋ยวไปลองวิ่ง map กับ tier 10 16 เลยไหม <laughs> โอเค เราไปลองวิ่งแบบ tier 16 ดูครับ map tier 16 นะฮะ โอเค ก็ มาแล้ว อันนี้เป็น map tier 16 นะฮะ เลเวล 81 ครับ skill คำสาปที่ประมาณ 100,000 นะครับ แล้วก็ damage โคเมดอยู่ที่ประมาณ 600,000 เนาะ แล้วก็ทีนี้ map ติดเดเรียมด้วย ดูดิว่าเราวิ่งไหวไหม โอเค วิ่งไหวอยู่นะครับ อันนี้มันงบ 15 DY นะ <laughs> โอเค นี่ครับ เราเก็บ buff ไป ตีไปครับ เดเรียมบวกกับ map tier 16 ครับ เดี๋ยวเราไปดูบอสกันเลยดีกว่าครับ โอเคจบแล้วครับสำหรับแบบนั้นแล้วก็ทีนี้ผมจะ บอสที่ทุกคนชอบไปตีนะครับ บอสบีนั่นเอง Twister Domain ครับ มา คือแค่นี้ก็วิ่งชิวๆแล้วนะ ขอให้เราตีโดนมอนเนาะ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะถอด Headhunter แล้วใส่ใหม่นะครับ เพื่อให้บัฟข้างบนนี้มันหายนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะเป็นการโกงบอสจนเกินไป เหมือนเดิมฮะ ไล่ก่อนครับ ตบได้มาแล้วนะ <laughs> ก็ damage เหมือนเดิมครับ 600,000 กว่านะครับ กับบอสบีเนี่ย ของไม่ตกเลย โอเค เรียบร้อยครับ เอาละครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับ ด้วยงบประมาณ 15 DY ครับ 15 ถึง 20 อ่ะ โดยประมาณนะครับ กับ damage Comet อยู่ที่ประมาณ 600,000 กว่าๆครับ แล้วก็ชุบไฟอยู่ที่ประมาณ 1,500,000 นะ คำสาปนี้อยู่ที่ประมาณ 100,000 นะครับ ไล่มอนตายแน่นอน ต้านธาตุ กับเลือดนะครับ ต้านธาตุกับเลือดจะอยู่ที่ 2,800 มานาที่ 2,400 นะครับ ตามธาตุเต็มทั้ง 3 ธาตุเนาะ Chaos มีนิดหน่อยนะครับ ไม่ค่อยได้ใช้ Move Speed จะอยู่ที่ 39 นะครับ แล้วก็ Rarity จะอยู่ที่ประมาณ 59% ครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะแปะ ลิงก์ pob ninja ไว้ใน ข้างล่างคลิปนะครับ แล้วก็ ถ้าใครสนใจอยากได้เซตนี้ไปเล่นนะก็ เอา DY มาให้ผมก็ได้ครับ <laughs> เดี๋ยวผมให้ยกเซตเลย ครับ ให้ขี้เกียจทำเอง แล้วก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาติดตามและรับชมกันนะครับ ถ้าใครสนใจคลิปใหม่ๆ กดติดตามผมไว้ได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ